ขอ น้ำผู้ใดนะ <coughs> พอกินนั่น บ่บ่เอาดอกเอาเออเอาส่ำนั้นล่ะ อ๋อแล้วให้ข้อยเว้าหลายโพดข้อยแหดคอ <coughs> มันเข้าบ่ได้นะให้ อั่น โทรหา ไอ ที มาเฮ็ดให้แหน่ ไอ ที เพิ่นมาบ่มื้อนี้ วันอาสาฬ เอามาอยู่เนาะ อืม มันค้างตั้งแต่มื้อเช้า อืม หกโมงเช้าอะ <coughs> อืม แม่น ไปสวดมนต์มื้อนี้ตอนแลง ไปเวียนเทียน เพิ่นมี เพิ่นมี อั่น สวดมนต์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ เจ้าอาวาสเพิ่นพาสวด แล้วก็เวียนเทียน อืม ประมาณ เสร็จมื้อนั้นสองทุ่มประมาณนี้มั้ง สองสามทุ่ม อืม ดี เจ้าอาวาสเพิ่นเป็นคนสกลตั่ว บ้านเดียวกันกับแฟนข้อยนั่นล่ะ อืม ชวนยายไปนำ ยายเจ้าอยู่บ่ อ๋อเลาไปอีก อ๋อไปอีกวัดหนึ่งติ อ๋อ อืม อืม ข้อย ข้อยว่าสิไป แต่ว่า อั่น เดี๋ยวตอนแลงก็ไปเปิดคลินิกอีกคือเก่า บ่ได้หยุด เออ บ่เป็นหยังก็บอกเลาไว้แล้วว่าช่วงนี้บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยว่าง อืม นั่นล่ะ อีกหม้องหนึ่งอยู่ไส ไกลไกล มันเข้ามาทางพี้ตั่ว อยู่ฝั่งตรงข้าม เข้ามาในบ้านคนค่ะ อืม อืม ใส่บาตร เอ่อ ข้าวสารอาหารแห้งแม่นบ่ แม่นข้อยไปใส่มื้อเช้า พระมาเก้ารูปนั่นล่ะ อืม บ่เจ้าก็ไปใส่ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิมีเพลอีกตอนเที่ยงอะ เอาปิ่นโตซื้อกับข้าวไปก็ได้ แม่นหลวงตาเลาสิฉันอยู่นี่ล่ะ ตึกนั่นก็ไปวอร์ด A วอร์ดวอร์ด A กับวอร์ด C ก็ไปเดะล่ะ หัวหน้าหัวหน้าวอร์ดพาไป เออแต่ข้อยแม่นเพราะสิบเอ็ดโมงข้อยมีประชุม อืมอืมไปแต่มื้อเช้านี้ไปแล้ว อืม โอเค